สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ผมได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับสังเกตที่ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์รายละเอียดไว้นะครับ รูปเหมือนปั้มผงว่าน108หลวงปู่ชื้นวัดญาณเสนจังหวัดอยุธยาพ.ศ. 2545 ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าของกล่องนะครับก็จะนำพาทุกท่านไปดูไปชมองค์พระด้านในนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ ลักษณะรายละเอียดขององค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดขององค์พระชัดเจนนะครับ ลักษณะรายละเอียดมิติขององค์พระนะครับ ความคมชัดของพิมพ์พระนะครับสำหรับ รูปเหมือนปั้มผงว่าน108หลวงปู่ชื้นวัดญาณเสน สังเกตที่องค์พระนะครับก็จะมี รอยตะเข็บเกิดขึ้นนะครับก็เกิดจากการประกบของแม่พิมพ์นะฮะ ช่างก็ต้อง ตกแต่งองค์พระให้มีมิติมีความสวยงามนะครับ รายละเอียดขององค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดขององค์พระชัดเจนนะครับถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาในที่นี้นะครับ สังเกตลักษณะมิติความหนาขององค์พระนะครับก็จะมองเห็นลักษณะเศียรขององค์พระมีลักษณะ มนนะครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของโหนกคิ้วสูงหนาทั้งสองข้างครับลักษณะของเปลือกตาบนแล้วก็ถุงตาด้านล่างนะครับจมูกเป็นสันสูงฐานจมูกกว้างครับ ก็จะมองเห็นลักษณะของโหนกแก้มสูงมนมองเห็นร่องแก้มแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของ ริมฝีปากบนแล้วก็ความหนาของริมฝีปากล่างครับ ลักษณะของปลายคางเล็กน้อยก็ทำให้ใบหน้าขององค์พระมีมิตินะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับองค์พระก็ทำให้เกิดความสว่างก็จะมองเห็นรายละเอียดขององค์พระชัดเจนนะครับ ลักษณะมิติความหนาของใบหูข้างซ้ายนะครับ แล้วก็ลักษณะของตะเข็บนะครับ ลักษณะเศียรด้านหลังขององค์พระนะครับ ความคมชัดของพิมพ์พระ ลักษณะมิตินะครับความหนาของ ใบหูข้างขวานะฮะ ความคมชัดขององค์พระนะครับ ลักษณะของหัวไหล่ขวาครับแล้วก็ลักษณะของ ท่อนแขนขวาความ หนาของท่อนแขนขวาแล้วก็ลักษณะข้อศอกข้อพับที่บริเวณข้อศอกขวานะครับสังเกตรายละเอียดที่องค์พระนะครับ หัวไหล่ขวานูนชัดเจนฮะ ลักษณะของสังกตินะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณหน้าท้องเหนือฝ่ามือก็จะมองเห็นลักษณะ มิติความหนาของสังกติความกว้างของสังกตินะครับแล้วก็ลักษณะของ พาดคาดเอวแล้วก็รัดประคตนะครับ ลักษณะของร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณหน้าอกขวานะครับ สังเกตลักษณะรายละเอียดนะฮะ ลักษณะของร่องที่บริเวณ ใต้คางนะฮะ ที่บริเวณหัวไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของความหนาของ หัวไหล่ซ้ายนะครับแล้วก็ลักษณะของร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณแขนซ้ายข้อศอกซ้ายนะฮะ ลักษณะของฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายครับ ก็จะมองเห็นลักษณะของร่องนิ้วชัดเจนนะฮะร่องนิ้วโป้งแล้วก็ร่องนิ้วชี้นะครับ ลักษณะมิติความหนาขององค์พระนะครับก็จะมองเห็นลักษณะของ หัวเข่าขวาหนานูนชัดเจนนะฮะ ลักษณะของ ร่องจีวรที่บริเวณเข่าขวานะครับ แล้วก็ลักษณะของเข่าซ้ายครับ หนานูนครับก็จะมองเห็นลักษณะมิติของเข่าซ้ายแล้วก็ร่องจีวรที่บริเวณเข่าซ้ายนะครับ ลักษณะมิติความกว้างที่ปลายสังฆาฏิแล้วก็ ปลายเท้าขวานะครับสังเกตฮะลักษณะของปลายเท้าขวานะครับ มิติความคมชัดของพิมพ์พระนะครับ มองจากด้านข้างก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาขององค์พระแล้วก็รอยตัดที่ตะเข็บด้านข้างนะครับ ที่ด้านหลังก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของสังฆาฏิครับพาดจากไหล่ ซ้ายลงมาถึงด้านหลังขององค์พระก็จะมองเห็นลักษณะของผ้าคาดเอวนะครับ ลักษณะของร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณด้านหลังขององค์พระนะครับ มิติความคมชัดนะฮะ สังเกตลักษณะของ ริ้วจีวรร่องจีวรที่บริเวณ เข่าซ้ายแล้วก็ เข่าขวาขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดร่องจีวรที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ที่ปลายสังฆาฏิด้านหลังก็จะมีตัวอักษรเป็นตัวยันฮะสังเกตความคมชัดของตัวยันฮะ มิติความคมชัดของตัวยันนะครับ ลักษณะมิติความหนาขององค์พระนะครับความคมชัดแล้วก็ รายละเอียดที่องค์พระนะครับ ที่สังฆาฏิครับสังเกตก็จะมีตัวเลขไทยอยู่ในวงกลมนะฮะเป็นเลข8นะฮะ ลักษณะของตัวอักษรนะฮะ มิติความคมชัดแล้วก็ลักษณะรายละเอียดที่องค์พระนะครับ ที่ฐานด้านล่างขององค์พระนะครับ สังเกตครับก็จะมีตัวอักษรนะฮะ พระพุทธสโล อนุสาวกนะสังเกตมิติความคมชัดของตัวอักษรนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดของตัวอักษรชัดเจนนะฮะ มิติความคมชัดของตัวอักษรครับ พระพุทธสโล อนุสาวกนะฮะความคมชัดนะฮะ ลักษณะของฐาน ที่ด้านหลังก็จะมีตัวย่อนะครับวยส อยุธยา45นะฮะ มิติความคมชัดของ ตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรนะฮะ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ ด้านหลังของฐานขององค์พระนะครับ ความคมชัดแล้วก็รอยตัดที่เกิดขึ้นนะฮะ ที่บริเวณตะเข็บขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่องค์พระนะครับ สำหรับ รูปเหมือนปั๊มก็จะมองเห็นรายละเอียดมิติขององค์พระชัดเจนนะครับทุกด้านนะครับ ความคมชัดขององค์พระนะครับ ที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็น ลักษณะรอยตัดที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับสังเกตครับ รอยตัดที่ใต้ฐานขององค์พระแล้วก็จะมี ตราหมึกครับ ก็จะเป็นโค้ดนะฮะ ปั๊มไว้ที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับเป็นหมึกสีน้ำเงินนะฮะ ความคมชัดก็ขึ้นอยู่กับ น้ำหนักในการ กดนะฮะ ความคมชัดของ ตรานะครับ ก็จะเป็นโค้ด ที่ใช้ปั๊มที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ ลักษณะมิติความคมชัดของ พิมพ์พระนะครับก็เป็นการนำเอาพระที่ได้ บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็ได้นำเอารูปเหมือนปั้มผงว่าน108หลวงปู่ชื้นวัดญาณเสนจังหวัดอยุธยานำให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ก็ออกเมื่อปีพ.ศ. 2545 นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้วมีคอมเมนต์มีคำติชมก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไป พัฒนาคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่เป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ